รือว่าให้ตัก หรือว่าให้ผู้อื่นตักก็ตาม แล้วจึงไป คันน้ำนั้นเป็นย่อมเป็นอันภิกษุนั้นทำลายแล้ว ภิกษุทำคันให้ชำรุดแล้ว
ทำคันนาก็ได้ทำคันนา
ภิกษุทำคันนาให้ชำรุดแล้ว ปิดน้ำที่เขาไถออกหรือ ปิดท่อ สำหรับ ไถน้ำออกจากบ่อเพื่อประโยชน์แก่การรักษาบ่อ ก็ดี นี่ต้องแปลรวมนะครับ
แปลล้มก็ได้นี่ ล้มเลย
ก่
ยถาเอวัง
อคันหรือ รำราง ก่อคันหรือรำราง ให้ตรงปาลิไว้ให้ตรง โดยประการที่ ซึ่งโดยประการที่ซึ่งน้ำ ไหลไปอยู่ แต่ที่อื่น จะไหลเข้าในบ่อนี้ได้ก็ดี ทำลายบ่อของตนที่ ตอนบนบ่อของคนอื่นนั้นก็ดี น้ำที่ขึ้นสูง ท่วม น้ำที่ขึ้นสูง ไหลพัดเอาคันนาไป คันกั้นน้ำย่อมเป็นอันภิกษุนั่นแหละทำลายตัดแล้ว ในที่ทั้งปวง พระวินัยธร พึงปรับด้วยอวหาร ตามสมควรแก่มูลค่าของน้ำที่ไหลออกไป แม้เมื่อภิกษุ เปิด ท่อสำหรับไถน้ำ ก็มีในนี้เหมือนกัน
ประโยคมีประโยคอะไรลักษณะ ก็ น่าจะ
เมื่อ
แต่เมื่อ
ก็ถ้าเมื่อภิกษุนั้นกระต่ายอ๋อ ก็เมื่อ คันนา ก็เมื่อคันกั้นน้ำนั้นภิกษุทำให้ชำรุดแล้ว ฝูงโค เดินมาตามธรรมดา ของตนนั่นเอง หรือว่า พวกเด็กชาวบ้านผู้ ไม่ได้ถูกบังคับ พากันต้อนโค พากันต้อนขึ้นไป เอากีบเท้าทำลายคัน ฝูงโค ที่พวกเด็กชาวบ้าน ผู้ ไม่ได้ถูกบังคับ กีมันต่างครับ ช่วยกันต้อนให้เข้าไป ในน้ำ ตามธรรมดาของตน ทำให้ระลอกคลื่นตั้งขึ้นก็ดี พวกเด็กชาวบ้าน พากัน เข้าไปเล่นน้ำ ทำให้ระลอกคลื่นตั้งขึ้นก็ดี ต้นไม้ ที่ถูกชนเหล่าอื่น ตัดขาดล้มลง ทำระลอกคลื่นให้ตั้งขึ้นอยู่ ระลอกคลื่นนั้น ย่อมตัดคันนาขาดไป แม้ถ้า ภิกษุทำคันนาให้ชำรุดแล้ว ปิดเหมืองบาลีจะได้เหมือง อ๋อไม่ใช่ปิด ที่ที่เขา ไขน้ำหรือ ท่อสำหรับไข น้ำแห่งบ่อที่แห้ง
ตุ่มพระตุ่มพระตุ่มนะแปลว่าท่อ ตุ่มพระ ไอ้ฐานังก็ที่ไขน้ำอุทกะนิพพะหานะ ฐานังที่สำหรับไขน้ำอันนี้ก็ ท่อสำหรับไขน้ำ ท่อสำหรับไขน้ำ เป็นศัพท์เฉพาะ
ผูกคัน หรือ ทำเหมืองให้ตรงทำเหมืองแห้งให้ตรง ที่ทางไปจ กที่อื่น ภายหลังเมื่อฝนตก น้ำไหลมา ทำลายคัน เป็นคันดักภัยในที่ทุกแห่ง ส่วนภิกษุใด ทำลายคันบึงแห้ง ให้พังลงจนถึงพื้น ภายหลัง ในเมื่อฝนตก น้ำ ที่ไหลมาครั้งแล้วครั้งเล่าไปนั้น ก็ไหลไปหมด
น้ำที่ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว คือน้ำไหลหลากมาเนี่ย น้ำที่ไหลมาแล้วก็ ไหลไปหมด หายไปหมดเนี่ย
เป็นภัณฑไทย
ภิกษุนั้น
ภิกษุนั้นเป็นภัณฑไทย ไม่ใช่เลยต้องแบบภัณฑไทยมีแก่ภิกษุนั้น ข้าวกล้า มีประมาณเท่าใด ย่อมเกิดขึ้นเพราะปัจจัยนั้น ภิกษุ
เพราะอะไรเพราะ
ลำดับนั้น
ตับปัตยาเนี่ยเพราะอะไร เพราะอะไร
เพราะน้ำนั้นเป็นปัจจัย
เพราะน้ำ
ภิกษุเมื่อไม่ให้ค่าทดแทนแม้เท่าราคาบาทหนึ่ง จากข้าวกล้านั้น จัดว่าไม่เป็นสมณะ เพราะพวกเจ้าของทอดทุละ อนึ่ง บึงใด เป็นของสาธารณะแก่คนทั้งหมด คนทั้งหมด มนุษย์ทั้งหมด ย่อมเป็นใหญ่ แห่งน้ำในบึงนั้น ก็ เขาเหล่านั้นย่อมทำข้าวกล้าทั้งหลาย ไว้ในภายใต้แห่งบึงนั้น ลำธารใหญ่ ไหลออกจากบึง ไปกลางนาเพื่อหล่อเลี้ยงข้าวกล้า แม้ลำรางใหญ่นั้น ย่อมเป็นของสาธารณะแก่ชนทั้งหมด ในเวลาที่ไหลไปทุกๆเมื่อ ส่วน ชนทั้งหลาย นำลำรางเล็กออกมา จากลำรางใหญ่นั้น แล้ว สอด แล้ว ไขน้ำให้เข้าไป ในนาของตนของตน ย่อมไม่ให้แก่ ย่อมไม่ให้ เพื่อย่อมไม่ให้การถือเอาลำรางนั้นแก่ชนเหล่าอื่น เมื่อมีน้ำน้อย ในฤดูแล้ง จึงให้น้ำกันตามวาระ ผู้ใด เมื่อวาระน้ำถึงแล้ว ย่อมไม่ได้ ข้าวกล้าของผู้นั้นย่อมเหี่ยวแห้งไป เพราะเหตุนั้น คนเหล่าอื่น ย่อมไม่ได้
คนอ่ะ
เพื่อ
อืม
เพราะเหตุนั้นคนอื่นย่อมไม่ได้เพื่อจะถือเอาในวาระของชนทั้งหลายเหล่าอื่น
อ่า
บรรดาลำรางเล็กเป็นต้นนั้น ภิกษุใด ไขน้ำ จากลำรางเล็ก ก็ดี จากนา ของชนเหล่าอื่นก็ดี ให้เข้าไปยังเหมืองหรือนาของตน ด้วย ไถยจิต ก็ดี ให้ไหลเข้าไปยังป่าดง ก็ดี ภิกษุนั้น เป็นอวหารแท้ ส่วน กษุใด คิดว่า นาน เรา จึง มี วาระแห่งน้ำ นานเราจะมีวาระแห่งน้ำ และ ข้าวกล้านี้ ย่อมเหี่ยวแห้งไป ดังนี้ จึงปิดทางสำหรับเข้าของน้ำที่กำลังไหลเข้าไป ในคันนาของชนเหล่าอื่น แล้วให้ไหล เข้าไปยังคันนาของตน ภิกษุนั้นเป็นอวหารเหมือนกัน ก็ถ้าเมื่อลำราง ไม่ใช่ก็ถ้าเมื่อน้ำยังไม่ไหลออกจากบึง หรือว่า ยังไม่ถึงปากลำรางของชนเหล่าอื่น ภิกษุ ทำลำรางแห้งในน้ำ ภิกษุทำลำรางแห้ง นั่นเทียวไว้ในที่นั้น โดยอาการที่น้ำซึ่งกำลังไหลมา
โดยประการนะเราแปลล้มยถา
ล้มกับไม่ล้มไหนดีกัน
อันนี้แปล ผมจะแปลไม่ล้มอ่ะ ล้มกัน
ไม่ล้มนะครับ
ยถานะ คือแปลล้มเนี่ยยถาเนี่ยแปลล้มเลยยถา โดยประการที่
ภิกษุ เข้าตัวไหนบ้างครับ พันธตินะ
พันธติก่อน หมายถึงว่าพันธติเนี่ย ถึงว่าพิ เมื่อน้ำ ไม่ไหลออกมาจากบึงหรือไม่ได้ถึงปากแห่งเหมือง ของคนอื่น ภิกษุเนี่ย พันธติภิกษุ
ภิกษุ
พันธติอะไรนะ
ผูกลำรางแห้ง
ลำราง
ไว้ในที่นั้นๆโดยประการที่
โดยประการ โดยประการเลยโดยประการที่
น้ำ ที่กำลังไหลมา ไม่ไหลเข้าไปแล้วในนาของชนเหล่าอื่น หากย่อมไหลเข้าไป
น้ำ
ในนาของตนเท่านั้น
ยถาคืออุทกังประธานยถาอุทกัง ประโยคเอวังเอวังก็ประโยคภิกษุ
อะไรนะครับ
ประโยคเอวังภิกษุ ครับ
เมื่อน้ำยังไม่ไหลออก ภิกษุนั้น ผูกไว้ ย่อมเป็นอันเธอผูกดีแล้ว ลำราง เมื่อน้ำไหลออกอยู่ ย่อม ขอโทษภิกษุผูก
พัทธานี่อะไรประธานพัทธา
เป็นอัน
พัทธา สุ
ภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลายนะ
ผูก ย่อมเป็นภัณฑไทย
ภิกษุทั้งหลายผูก ใน นิกอนิขันเต เมื่อน้ำยังไม่ไหลมาภิกษุทั้งหลายผูกใช่ไหม พัทธาเนี่ย
เมื่อน้ำยังไม่ไหลมาภิกษุทั้งหลายผูกครับ
ภิกษุคือภิกขุนะ ภิกษุทั้งหลายแต่ที่ไป ภิกษุทั้งหลายผูก ไว้ด้วยดีเมื่อน้ำ ไหลเข้าไปภิกษุก็ผูกไว้ ภิกขุ พัทธาภิกษุผูกไว้แล้วเป็นภัณฑไทย ต้องจำให้ดีพัทธาเนี่ยคือภิกษุ ภิกขุนะ ภิกษุผูกไว้แล้ว พวกภิกษุผูกไว้แล้วคือเมื่อน้ำไม่ไหลมาพวกภิกษุก็ผูกไว้แล้ว แค่พัทธสีมาเนี่ยพัทธะนี่คือว่าผูกกัน ภิกษุผูกไว้แล้ว ผูกไว้ดีแล้วเมื่อน้ำไหลมาก็ภิกษุก็ผูกไว้ดีแล้ว เป็นภัณฑไทย วิติกตาคงลิงไว้ ไม่เป็นภัณฑ ไทยา เป็นภัณฑไทยยังวิกติกตาคงลิงไว้ แต่ กิริยาต้องเป็นผลติ ผลติ ครับ
แม้เมื่อภิกษุ เข้าไปสู่บึงของตน เปิด ท่อสำหรับไขน้ำเองเท่านั้น ให้น้ำไหลเข้าไปยังนาของตน ไม่เป็นอวหาร ถามว่าเพราะเหตุไรแก้ว่า เพราะ อาศัยบึง ทำนากัน แต่ในอรรถกถากุฎุมพีเป็นต้นท่านกล่าวว่า เป็นอวหาร คำที่ท่านกล่าวไว้นั้น ย่อมเป็นอันสมกัน ย่อมเป็นอันไม่ใช่ ย่อมไม่สมกับด้วยลักษณะนี้คือ กาลหนึ่งเทศะหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำที่ท่านกล่าวไว้แล้วในอรรถกถานั่นแหละจึงควรฉะนี้แล จบคาถาว่าด้วยน้ำ